ดูต่อข้อที่ 3 ความซับซ้อนเนี่ยมันจะถูกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยใช่ไหมครูพยายามเรียงทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็น step ให้นักเรียนเข้าใจในจุดที่มันง่ายๆก่อนและจุดง่ายๆค่อยๆเพิ่มความซับซ้อนทับไปทีละชั้นทับไปทีละชั้นลองดูตัวอย่างข้อที่3นะครับก็เดินทางจากบ้านไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อันแรกเลยนะเดินทางจากบ้านใช่ป่ะเดินทางจากบ้านไปไหนไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ถึงบ้านขอถึงบ้านขอ ครูไฮไลท์เพิ่มมานิดนึงถึงบ้านขอแล้วมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เดินต่อยังไม่หยุด ทิศตะวันออกเฉียงใต้ถึงบ้านขอหยุดยัง จากนั้นนะครับเดินทาง ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ถึงบ้านงอ ถึงบ้านงอ ด้วยระยะทางเท่ากัน3ครั้งอันนี้สำคัญนะระยะทางที่เขาเดินนะระยะทางที่เขาเดินนะ เท่ากันทั้ง3ครั้งเช่นถ้าเดินครั้งละ5เมตรจริงๆมัน5เมตรไม่น่าจะได้เพราะว่าเดินแป๊บเดียวเอง5เมตรเดินครั้งละ20เมตรนะทุกครั้งที่เดินไปบ้านของแต่ละคนแต่ละคนก็ต้องใช้ระยะ20เมตรเท่ากันสิ่งที่โจทย์ถามหานะ บ้านกออยู่ทางทิศใดของงอบ้านกออยู่ทางทิศใดของงอโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่สีเขียวกันก่อนที่ครูไฮไลท์เริ่มต้นจากกอเดินทางนะ กอเดินทาง ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือถึงบ้านขอโอเคเดี๋ยวครูจะสร้างทิศอ้างอิงขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้ ดีกว่าตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันนะ นี่โอเคป่ะข้างบนนี่คือทิศเหนือ ครูไม่เขียนนะเดี๋ยวมันรกนะ แต่เรารู้ใช่ไหมเราเห็นรูปเรารู้ใช่ไหมเราต้องฝึกแบบนี้นะเห็นรูปแล้วก็รู้ว่าอ๋อตรงไหนทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะเราเริ่มต้นจากตรงนี้นะนี่ดำๆเป็นเม็ดไฟตรงนี้นะก็คือกอไก่ เขาบอกว่าเดินทางไปไหนนะกอไก่เนี่ยเดินทางไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือตรงนี้ทิศตะวันออกใช่ป่ะอันนี้ทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือก็วิ่งมาทางนี้ใช่ไหม ลากไปเลยลากไปเลยปื๊ดแบบนี้ สังเกตป่ะครูลากทีละ2ช่อง สำคัญนะเพราะว่าอะไรตอนท้ายโจทย์บอกว่าเดินทางเท่ากันแสดงว่าครั้งหน้าก็ต้องเดิน2ช่องครั้งหน้าก็เดิน2ช่องไปเรื่อยๆเขาบอกว่าเดินทางมาถึงจุดนี้ใช่ไหม จุดตรงนี้เดี๋ยวเราเซตใหม่นี่ เซต การอ้างอิงใหม่นะครับจุดนี้คือจุดอะไรคือจุดนี้คือจุดบ้านของใครบ้านของขอนะอันนี้คือบ้านของขอ โอเคเขาหยุดเดินทางยังไม่ได้หยุดเดินทางเขามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศตะวันออกเฉียงใต้อยู่ระหว่างทิศตะวันออกตรงนี้นะกับทิศใต้ตรงนี้นะแต่มันเฉียงมันก็ลงมาตรงนี้ใช่ป่ะ เดินต่อ เดินต่อปื๊ดโอเคพอเดินเสร็จปุ๊บก็หยุดใช่ไหมแล้วก็สร้าง ทิศอ้างอิงเอาไว้ให้เขานะครับ ใส่เม็ดไฟหน่อยนึงนี่ถึงบ้านใครละถึงบ้านคอ ถึงบ้านคอหยุดยังไม่หยุดนะถึงบ้านคอเนี่ยก็ยังไม่หยุดเดินต่อไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้ตรงนี้คือทิศตะวันตกใช่ป่ะอันนี้คือทิศใต้ใช่ไหมก็ต้องวิ่งมานี่ปื๊ด นี่ลงมาแล้วเนี่ยสังเกตระยะใช่ป่ะเท่ากันอย่างละ2ช่อง2ช่องใช่ไหมเนี่ย2ช่อง2ช่อง2ช่องโอเคป่ะ เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับ ใส่เม็ดไฟหน่อยนึงนี่ ตรงนี้คือบ้านใครอ่ะบ้านของงอ บ้านของงอเสร็จแล้วไปไหนต่อเขาบอกว่าสิ่งที่โจทย์ถามหานะ ไม่ได้ไปไหนละสิ่งที่โจทย์ถามหานะเขาถามหาอะไร บ้านกออยู่ทางทิศใดของบ้านงอบ้านกออยู่ทางทิศใดของบ้านงอตรงเนี้ยมีหลายคนทำผิดใช่ป่ะทำผิดแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรจะว่าไม่รู้ก็ไม่ได้นะอาจจะบอกว่าจับหลักไม่ถูก จับหลักไม่ถูกนั่นลองอ่านโจทย์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะอ่านโจทย์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะบ้านกออยู่ทางทิศใดของบ้านงอ บ้านกอให้เขียนโจทย์ด้วย บ้านกอนะอยู่ทางทิศใดของบ้านงอ ครูถามว่าจะยึดบ้านใครเป็นหลักเราจะมองจากบ้านของใครเราต้องมองจากบ้านของงอใช่ไหมเวลาถามแบบนี้ถ้าไม่รู้อะไรเลยนะ ให้เรียนยึดตัวหลังเป็นหลักใช่ไหมบ้านกอมีกอกับงอใช่ป่ะให้เรายึดตัวหลังเป็นหลักนะก็ถามว่าอยู่ทางทิศไหนของบ้านงอก็คือให้ไปยืนอยู่ที่จุดงอนะครับตรงนี้ครูพยายามเน้นย้ำแล้วนะครูพยายามสอนแล้วนะว่า จับหลักการยืนการสังเกตให้ได้นะครับว่าสังเกตที่จุดไหน เรามายืนอยู่ที่บ้านงอ ยืนอยู่ตรงนี้ สีแดงแล้วกันยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มองไปแล้วก็ไปดูว่า อยู่ทางทิศไหนนะครับเวลามองไปก็ต้องมองไปหาบ้านกอใช่ป่ะเพราะเขาถามหาว่าอยู่ทางทิศไหนของบ้านกอนะครับ เอาไม่ใช่อยู่ทางทิศไหนของบ้านงอเอาพูดแล้วสับสนเองนะครับทางทิศไหนถ้าเราอยู่ตรงจุดงอใช่ป่ะเราสังเกตอยู่ที่จุดงอใช่ป่ะมองไปทางบ้านกอ เราจะค้นพบว่าเรามองไปทางทิศไหน ทิศตะวันตกเฉียงเหนือใช่ป่ะ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับโอเคข้อนี้นะครับตอบเลยนะ บ้านกออยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านงอ เขียนเลย บ้านกอไก่ อยู่ทาง ทิศ ตะวันตก เฉียงเหนือ เฉียงเหนือ ของบ้านงอ ของบ้านงอ keyword สาระใจความอยู่ตรงนี้เลย ตะวันตกเฉียงเหนือ ตอบข้อไหน ตอบข้อไหน ตอบข้อที่2นะ เห็นไหมนักเรียน มันง่าย แต่ถ้าไม่รู้ก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะ ใช่ไหม